ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟวังเวียงครับ เรากำลังจะเดินทางไปกันที่หลวงพระบางกันต่อแล้ว ก็ถ้าใครอยากจะมาเดินทางด้วยรถไฟก็จองผ่านแอปดีที่สุดนะครับ เพราะว่าในแอปมันค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็หักผ่านบัตรเครดิตได้เลยเนาะก็ค่อนข้างไว สถานีรถไฟวังเวียงครับวิวข้างหลังสวยมากเลยเพิ่งเห็น ว้าว ก่อนเข้ามามันก็จะมีตรวจพวกกระเป๋าแล้วก็ตรวจตั๋วที่เราจองมาก่อนนะ ก็ถ้าเราทำมาเรียบร้อยก็โอเคแล้วครับรถออกตอนรอบ 9:03 น.ก็น่าจะมาตรงเวลาอยู่มั้งนะครับ ถ้าตรงก็จะได้ถึงไว ถ้าไม่ตรงก็ถึงช้าแค่นั้นแหละครับ และก่อนจะออกเดินทางกันนี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยมันคือฮอทดอกที่ซับเวย์อะไรสักอย่างนะทุกคน ดูดิ มันเท่าไหร่นะ อันละ
53 บาท
53 บาท เดี๋ยวเราจะลองชิมกันว่าอันเนี้ย ที่เรียกว่าฮอทดอกที่ประเทศลาวอร่อยไหม นี่เลย เองว่ามันแปลกๆว่ะ
เหนียวอยู่
ขนมปังอย่างเหนียวอ่ะเคี้ยวยากมากมันเหนียวอ่ะใช่ป่ะค่อนข้างเหนียวอ่ะ
เหนียวอยู่หนูดัดฟันอยู่
อ่ะดูดิครับตุ๊กกินโชว์
อะไรนะ
กว่าจะหลุด
ยังไม่ขาดเลย
ดูดิ <laughs>
เนี่ยรอยฟันอ่ะ
แต่ว่าขนมปังเขาดีเหนียวนุ่ม ใช่ <laughs> ของน้องฟิวเอารสอะไรมา
หนูทูน่าเบคอนเค็มปี
<laughs> ใครอยากลองก็ไปลองดูครับ พอละสำหรับรีวิวรอรถไฟมาดีกว่า ก่อนขึ้นรถไฟเนี่ยต้องเตรียม QR code ที่เราจองผ่านแอปมาด้วยนะครับ ค่ารถไฟจากวังเวียงไปหลวงพระบางของผมวันนี้เสียไปประมาณ 175,000 กีบ เป็นที่นั่งชั้น 2 แบบรถแอร์นะ ออกเดิน ไปโบกี้นี่คนออกพอดีไปเลยนะ 9:03 น.ไปมาก ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ถึงหลวงพระบางแล้ว ต้องรีบลงนะทุกคน ทำเวลาทำเวลา ตอนหน้าฝนฝนก็ตกจริงๆเลย
ตก
เอาไงครับ ไปเลยปะ40,000 กีบอย่างที่เขาบอกแหละ ออกจากสถานีรถไฟหลวงพระบางมาได้เนี่ย เราจะต้องนั่งรถตู้เนี่ยเพื่อเข้าไปในเมืองหลวงพระบางอีกทีนะ โดยค่าโดยสารต่อคนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 กีบ เคยเราลงมาตรงนี้
ตกตั้งแต่เริ่มทริปอะ
แล้วเราก็ไปจอย รถตู้นะครับ อยู่ข้างล่างเลย ข้างล่างก็มีที่จอยรถตู้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีรถตู้จอดค่อนข้างเยอะ นะ ใครมาเที่ยวหลวงพระบาง ตรงนี้ก็ง่ายดีครับ คนละ40,000 กีบ
ไปในเมืองวะ
ครับ
อ่ะด้านนี้เลย ซื้อด้านนี้เลย
40,000 กีบ 40,000 กีบ
กี่คน
4 คนครับ
กี่คน คนหนึ่ง40,000 กีบ
ครับผมเราขอฝาก
ที่พักเราอยู่ตรงไหน
อะไรที่พักชื่ออะไรอนันตา
อนันตา
อนันตะ โอเค
ตรงนี้เลย
อนันตะ ตลาด
อนันตาหลวงพระบาง
อ๋อนี่ที่พักเราใช่ปะชื่ออามันตาใช่ไหมหลวงพระบาง
ใช่มันตะ
50 เมตรครับไป ใช่ใช่ใช่ถึงแล้ว อามันตา นี่หรือเปล่าเสร็จแล้วถึงแล้วครับโรงแรมอามันตา หลวงพระบางเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนหลบฝนมาครับบายดี โอ้ เช็คอิน
เข้าไปเช็คอินแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเข้าพักนะครับก็เลยต้องออกมาหาอะไรกินกันก่อนก็เลยจะไปฝากท้องกันที่
เราจะได้ไปกินส้มตำป้าติ๋มกันแล้วทุกคน
เออ
เดินได้ไหมอุ้ยนี่คือแม่น้ำโขงนะครับทุกคน โอ้แม่น้ำโขงที่กว้างใหญ่ไพศาล ถึงแล้วครับ
ปีกไก่ทอด
เมนูเยอะมาก เอาอะไร นี่คือตำซั่วเนี่ยตำหลวงพระบางสาหร่ายทอดนะโอ้โห เจริญอาหารขึ้นมาทันทีเลยวันนี้
ถ่ายวิดีโอไงอะ
เอ้ยต้องรีบกินนะต้องรีบกิน
อืม อืม อร่อยมาก อันนี้อร่อยไหม
แปลกแปลกใหม่บอกเลย
ใช่เหรอ อืม อร่อยนะทุกคนอร่อยมาก อันนี้ใช้ได้ แปลกๆดิ ไก่มันเหมือนไก่ย่างใช่ไหมอันเนี้ย เนาะ
ใช่ไก่ย่างเนื้อย่าง
เนื้อฉ่ำ ดีดีมากฉ่ำมาก สักนิดละกัน
อันนี้เหรอ
อืม อร่อยมากเปรี้ยวมาก ได้นะ ตำหลวงพระบางครับ โคตรอร่อย
เอาจริงทุกคนไปหลวงพระบางอย่าพลาดร้านส้มตำป้าติ๋มเลยผมสั่งไปเยอะมากเลย 437,000 กีบตกประมาณ720 บาทเองอร่อยคุ้มราคามากเลยนะ
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับส้มตำป้าติ๋ม อร่อยมาก อร่อยอย่างหาที่ ไทยไม่ได้เนาะ อร่อยจริงตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
วัดเชียงทอง
ซึ่งเดินไปอีก650 เมตรยาวๆไปท่ามกลางสายฝน ไปถ่ายรูปกันทุกคน มาทั้งทีนะก็แวะไปหน่อย
วัดเชียงทองเนี่ยมีค่าเข้าด้วยนะครับผมจะอยู่ที่คนละ 30,000 กีบเป็นอีกวัดหนึ่งที่ใครมาหลวงพระบางเนี่ยต้องมาเยือนให้ได้เลย
ว้าว อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออก
เพราะวัดเนี่ยมีความเก่าแก่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่วันที่ผมมาเนี่ยฝนตกค่อนข้างหนักมุมถ่ายรูปเนี่ยก็อาจจะได้ไม่สวยเท่าไหร่
นี่8ครับ ไปที่8นะครับนี่ ใครแปลออกบอกด้วยครับ เดี๋ยวผมขออ่านความหมายก่อนนะว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ
เลข8เนี่ยเป็นเลขอนันต์หมายถึงความไม่มีสิ้นสุด แต่ว่าเลข8ที่ผมได้เนี่ยความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยทิ้งความหมายตรงนั้นอะเอาไว้ที่เดิม ภายในวัดเชียงทองเนี่ยก็ยังมีพระพุทธรูปเนี่ยให้เราไปกราบไหว้อยู่ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่หลายๆคนมาเลย และจะต้องมาถ่ายรูปก็คือ
ใช่ปะ
อืม
ตรงเนี้ยมันจะเป็นสถานที่ที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันตรงหน้าต่างนี่เขาจะเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายรูปกันตรงนู้นเห็นไหม เข้าไปข้างในนี้แล้วก็ถ่ายรูปโผล่ออกมาจากหน้าต่างใช่ปะ
ใช่
อารมณ์ประมาณนี้ครับก็คือสวยนะถ้าฟ้าเปิดๆอะไรเงี้ยวันนี้ดูสภาพฝนตก เละ <laughs> ก็ต้องรอลุ้นดูว่ารูปจะออกมาเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะครับทุกคน ว้าว ว้าว ทุกคนนี่คือที่พักของเราในวันนี้ ก็คือแบบ ว้าว มากๆคือแบบมีเตียง2เตียงเป็นเตียงเดี่ยวเนาะ ตรงนี้แล้วก็เป็นเตียงคู่1เตียง แล้วก็มีโซนนั่งเล่นด้วย น่ารักมากดูดิ เนาะ อย่างเงี้ยมีชมวิวอุ้ย ติดอะไรอ่ะ อ๋อติดบ้านนะวิวติดบ้าน <laughs> เดี๋ยวพาไปทุกคนไปดูห้องน้ำกันว่าห้องน้ำเป็นยังไง ปั๊บเปิดประตูเข้ามาห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำดี โอเคเลย น้ำสวยมาก แบ่งเป็นสัดส่วนแล้วก็มีอ่าง ล้างหน้านะครับแล้วก็มีชักโครกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครก แบ่งเป็นสัดส่วนดี เฮ้ยสวยนะ สวยมากเลยที่นี่นะครับ ดีนะค่าที่พัก 2,613 บาท คุ้มนะ4คนทุกคน4คนนะใช้ได้เลยนะมีทีวีมีอะไรด้วยนะ
หนึ่งเป้า
ก็ใครอยากพักก็มาลองพักดูนะครับที่อนันตารีสอร์ทหลวงพระบางครับ Let's
เช็คอินที่พักเสร็จก็ออกมาเช็คอินที่เที่ยวใกล้ๆที่พักด้วย หลวงพระบางมีที่ให้เราเที่ยวนี่เยอะมากเลย
ติดแค่ว่าตอนนี้ฝนมันตกนะทุกคน มาผิดหน้าไปแล้ว <laughs>
แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยต้องขอแวะคาเฟ่กันก่อนแป๊บนึง คาเฟ่ฟอร์มูล่าวีเนี่ยขนมอร่อยมากเลยนะ ลองแวะมาชิมขนมจากร้านฟอร์มูล่าวีกันได้นะ
เอามาใส่
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ออกมาที่ตลาดมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนยังไม่หยุดตกเหมือนเดิมโคตรผู้ประสบภัยเลย ตอนนี้ตลาดมืดก็พอมีร้านค้าเปิดอยู่นะครับ เนาะเอาข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเราเลยเดี๋ยวเราจะลองเดินดูว่ามีอะไรขายบ้าง ตรงตลาดมืดหลวงพระบางหลายๆคน ได้ยินคำว่าตลาดมืดก็คงแบบจะ ตกใจกลัวอย่างเงี้ยผมตลาดมืด ในความภาษาลาวมันก็คือเหมือนว่าตลาดกลางคืนอะไรเงี้ยเหมือนบ้านเรานะมันก็คล้ายๆกัน มันไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับแค่เป็นภาษาบ้านเขานะก็มีของขายทั่วไปแต่นี่เขาเริ่มเก็บแล้วนะเพราะว่าฝนมันเริ่มตกหนักแล้ว ตอนนี้เวลาแค่ทุ่มเดียวเองเอาข้างหน้าสุดแล้วนี่ ใช่สุดแล้วเสื้อผ้าขายนะฮะแล้วก็เริ่มปิดแล้ว
ของกิน
กระเป๋าขาย อ๋อมีโซนของกินที่อยู่ข้างบนด้วย ลองขึ้นไปดูไหมโซนตรงถนนคนเดินตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าของใช้ พวกของศิลปะวัฒนธรรมทางประเทศลาวทุกคน ก็ของจะเยอะนะฮะปึ๊บก้าวไปดีอ๋อเป็นเหมือนตลาด ร้านของกิน ฮะตรงนี้เดินมานิดนึงก็จะเป็น ที่กันฝนให้ด้วยนั่งกินได้แต่ก็เปียกอยู่ดี <laughs> ขนาดมีที่กันฝนนะแต่หลังคารั่ว <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นไงด้วย <laughs> โอ้โหเลยจะเชื่อเลย ฝนตกด้วยแหละทุกคนคือแบบร้านค้าเขาไม่ค่อยเปิดนะมันเริ่มตกหนักตอนแรกอะมันเริ่มซาแล้วราคามาเปิดกันแล้วพอออกมาทีแม่งตกหนักชิบเป่งเลย
เมื่อของกินในวันฝนตกหายากขนาดนี้ก็เลยต้องหาร้านฝากท้องกันครับ ก็เดินเดินหาอยู่แถวๆนั้นครับ จบที่ว่าเราไปกินจิ้มจุ่มกันดีกว่า มาลองจิ้มจุ่มที่ประเทศลาวกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง พวกส้มตำพวกยำอะไรเงี้ยรสชาติก็ปกตินะ พอกินได้ แต่ว่าพวกจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นครับ ได้น้อยรู้สึกไม่อิ่มด้วย ก็เลยไปจัดหมูกระทะกันต่ออีกแล้วครับ อยู่ตรงข้ามร้านจิ้มจุ่มเลยเดินหาตั้งนานไม่เจอ ถือว่ารสชาติใช้ได้พอสมควรเลยสำหรับร้านหมูกระทะร้านนี้
โหครับ ต้องบอกเลยว่าฝนหยุดตกในตอนที่เรากินหมูกระทะเสร็จและ เป็นตอนที่เรา จะกลับห้องแล้ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ยแล้วตั้งนานไม่หยุดมาหยุดตอนนี้นะบ้าไปแล้วแล้วก็ถึงห้องพักแล้วแหละ <laughs> คนก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยยังไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปไหนต่อก็เราดูว่าพรุ่งนี้แล้วกันไม่รู้จะได้ไปน้ำตกหรือว่าจะได้ไปเวียงจันทร์เลย ตอนไหนกี่โมงก็ เราดูแล้วกันครับผมทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้า วันที่3ที่ลาวครับ Good morning วันที่3ที่ประเทศลาวครับตอนนี้เป็นเวลา 5:30 เรากำลังจะออกไปใส่บาตรข้าวเหนียวกันนะครับด้วยสภาพอากาศฝนตกชุ่มฉ่ำอีกแล้ว <laughs> ไปรอใส่บาตรกันดีกว่าทุกคนเพราะว่าต้องถือของใส่บาตรไปด้วยนะ
Driving up the west coast in the morning to find a place.
นี่ฮะเราพระมาแล้วเดี๋ยวเราตักบาตรใส่ให้พระกัน
If we don't leave now, we might never make it out alive. Plans are changing, rearranging all the time. So come.
เป็นการ ใส่บาตรที่เร็วมาก ยังไม่ทันได้อธิษฐานเลยนะ มาถึงก็ต้องใส่เลย
สาธุ
ค่าใช้จ่ายใส่บาตรข้าวเหนียวเนี่ยจ่ายกับที่พักคนละ 100,000 กีบครับ ที่พักเนี่ยเขาจัดการให้หมดเลย เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันนะ การใส่บาตรพระที่ลาวแบบติดสปีดมากๆเลย ตลาดเช้าอยู่ข้างหลังนี้นะครับ
เออตลาดเช้าลงนี่เลย
โอเคครับ ไปตลาดเช้ากันดีกว่า เสร็จแล้วเนาะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะมาเดินเล่นตลาดเช้า ซึ่งเขายังตั้งตลาดกันอยู่นะ แต่ว่าฝนมันตกหนักมากอะ
ระวัง
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรขายเยอะหรือเปล่า
หลบไฟ
ก็ยังมีพอมีของขายอยู่นะ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
อืม
ก็จะขายตามตลาดน่าจะเป็นหนังควายป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เหมือนจะขาวมากกว่า
หรอ มันเป็นหนังขาวๆไม่รู้ใช่หรือเปล่า นี่ก็จะมีผักขายอ่ะ พวกนี้มะนาวเต็มเลย ก็คือ ของเนี่ยก็ยังพอมีขายอยู่แต่ว่าไม่ได้ขายเยอะมาก ถ้าใครมาแบบช่วงหน้าฝนก็ต้อง plan มาแบบดีๆเลย เรื่องการเดินทางเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเราจะไปไหนได้บ้าง วันนี้อะไรอ่ะ เหมือนรังผึ้งเลยปะ เออรังผึ้ง โอเคเราไปดู มีแบบรังผึ้งด้วย อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งแน่เลย น้ำผึ้งนะครับ เรียกว่าของพื้นบ้านนะทุกคนของพื้นบ้าน
โอ้แตงอะไรใหญ่ขนาดนี้
โอ้ว่ะ แตงอย่างใหญ่เลยทุกคน ข้าวเช้า ของวันนี้
อืม
โอเคครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวตลาดเช้ากันมาเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:14 น.เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกตาดกวางสีกัน ก็คือต้องเล่าก่อนว่าเราได้รถรอบกลับเป็นตอน 5 โมงเย็น ก็คือไม่ได้รอบบ่าย 2ที่เราต้องการ ก็เลยโอเค งั้นไหนๆก็อยู่นี่ยาวๆแล้ว ก็เลยไปเที่ยวน้ำตกกัน น้ำตกก็ใช้เวลาขับรถไปน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ก็เลยเหมารถไปครับ 800,000 กีบ ก็เป็นรถตู้เนาะ เหมาแบบเหมา มีแค่พวกเราไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยจะสะดวกกว่า แล้วก็ไปแล้วก็กลับ แล้วก็ไปเดินที่นู่นไปดูน้ำตกถ่ายรูปความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็กลับมาแล้วก็เตรียมขึ้นรถไฟตอน 5 โมงเย็นเพื่อจะไปเวียงจันทร์กันตอน 5 โมงเย็น ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรถตู้มารับ 10 โมงครึ่งอีก 15 นาที เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกเลยดีกว่า เพราะว่าเดินทางระหว่างทางไม่รู้มีอะไรบ้างนะ ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวถ่ายมาฝากทุกคนแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่น้ำตกตาดกวางสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงหนึ่งพอดีเป๊ะเลย นะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินซื้อตั๋วเข้าไปข้างในกันนะครับ ตอนนี้รอสาวๆเข้าห้องน้ำกันอยู่
น้ำตกตาดกวางสีมีค่าเข้าอยู่ด้วยนะครับผมอยู่ที่คนละ 60,000 กีบพอเราได้ตั๋วมาตรงนี้ก็ยื่นกับพี่รถกอล์ฟได้เลย
อ๋อขึ้นได้เลยครับ อ๋อ มีรถกอล์ฟพาไปด้วย
และเขาก็จะพาเราเนี่ยนั่งรถกอล์ฟไปยังน้ำตกตาดกวางสีเลย
อ๋อ นี่ทางเข้าน้ำตก ทางเข้าไปทางขวาครับ อันนี้ทางไปน้ำตกเห็นไหม เขาเขียนอยู่ว่าทางไปน้ำตกเวชูเมน Waterfall อันนั้นอะทางไป Walking Trail ก็คือเดินป่า ย่างป่า ทางเดินป่าเรา
เราเดินได้ใช่ไหม
เดินได้เราขึ้นไปน้ำตกเลยสิ เนี่ยทางเนี้ย โอ้ธรรมชาติเขียวชอุ่มหลังฝนนะ ฟ้าหลังฝน โคตรสวยเลย เย็นดีเนาะ ว้าว คนถึงแล้วได้ยินเสียงน้ำตกไหม อยู่ข้างหน้าเรานิดเดียวเอง โคตรสวยเลย เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะว่า น้ำตกมันจะสวยขนาดนี้ ปกติไปเจอแต่น้ำแห้งๆอะไรเงี้ย แต่นี้ถ้าเป็นน้ำสีฟ้าน่าจะสวยมากกว่านี้เนาะอันนี้น้ำขุ่นๆหน่อยนะคนช่วงหน้าฝนนะครับ แต่น้ำเยอะจริง เยอะแบบว้าว ดูดิทุกคนถึงแล้ว ว้าว ถึงแล้วครับ สวยมากน้ำตก พูดพร้อมกันว่า เฮ้ยหมี อ๋อนอนอยู่นั่นไง นี่เขาเขียนว่าป้ายเลี้ยงหมีแล้วหมีมันนอนอยู่ตรงนั้น เห็นไหมทุกคนตัวดำๆ เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามีหมีด้วย
ก็ลากันไปกับเจ้าน้องหมีดำที่น้ำตกตาดกวางสีนะครับสถานที่ต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอกันที่เวียงจันทร์ EP ต่อไปจะพาทุกคนไปเที่ยวตรงไหนไปทำอะไรบ้างรอติดตามกันไว้เลยนะครับลาก่อนนะหลวงพระบางเดี๋ยวกลับไปเจอกันใหม่